เราจะเสนอในฐานะผู้เสียหาย ของสมาชิก เขาจะมีสองประเด็นจากสามข้อผมจะรวบให้สองประเด็นประเด็นที่หนึ่ง เรื่องการคืนสมาชิกภาพของสมาคม ฌาปนกิจครูไทย ให้กับมวลสมาชิก 4,200 คนแล้วหรือยัง ในขณะที่กระแสความสับสนแตกออกเป็นสองที่ ที่พวกผมเนี่ย มีความเข้าใจตามพยานหลักฐานตามข้อกฎหมายว่าขณะนี้ทุกท่านยังไม่ได้รับคืนสิทธิการเป็นสมาชิกภาพ
ถ้าท่านตรวจสอบแล้วความเป็นจริงเป็นอย่างไร นะคะทางสหกรณ์ก็ย่อมยอมรับแต่ว่าถ้าเราทำถูกต้องนะคะเราทำถูกต้องตาม ระเบียบข้อบังคับและตามกฎหมายแล้วนะคะ ก็ขอฝากพี่น้องสมาชิกนะคะเรามาพูดคุยกันด้วยหลักและเหตุผลนะคะแต่ก็ไม่ชอบความรุนแรง นะคะ
ครับผมคุณครูทวีขาวผ่อง เป็นสมาชิกสหกรณ์หน่วยอำเภอนามนนะครับ วันนี้ได้พาคณะ สมาชิก ชมรมครูไทยมาสอบถามสหกรณ์เรื่องที่สมาชิกวิตกกังวลก็คือ สมาชิกถูกพ้นสภาพจากสมาคมครูไทยนี่จำนวนประมาณ 4,000 กว่าคนแต่ทีนี้เมื่อพ้นสภาพแต่วันที่ 2แต่ทางสหกรณ์ได้ตอบว่าได้คืนสมาชิกภาพแล้วการคืนสมาชิกภาพมันต้องคืนโดยการสมาชิกยื่นอุทธรณ์แล้วสหกรณ์ สมาคมครูไทยต้องประชุมเสร็จต้องรับเข้าสิ่งที่สมาชิกเป็นกังวลอยู่ในขณะนี้ ในระหว่างวันที่ 2ถึงน่าจะรับเข้าหากมีสมาชิกเป็นอะไรไปใครจะรับผิดชอบในเงินฌาปนกิจในส่วนนี้แล้วสมาชิกยังมีความติดใจอยู่ต่อว่าสมาชิกได้หักเงินเพื่อชำระสมาคมครูไทยตั้งแต่31มกราคมโดยหักเงินปันผลชำระซึ่งสหกรณ์ถือไว้ในมือไม่ทราบว่าสหกรณ์นำเงินจำนวนนี้ไปไว้ที่ใดจึงไม่สามารถที่จะส่ง สหกรณ์หรือชมรมครูไทยได้จึงเป็นกังวลของมวลสมาชิกว่าจะได้รับความคุ้มครองในระหว่างนี้หรือไม่อย่างไรณวันนี้ทางสหกรณ์ออมทรัพย์ครูกาฬสินธุ์ยินดีให้ ชมรมพิทักษ์สิทธิ์สหกรณ์ออมทรัพย์ครูกาฬสินธุ์ได้ตั้งตัวแทนมาตรวจสอบการคืนสมาชิกภาพและตรวจสอบการเงินของมวลสมาชิกที่หักไว้ในบัญชีใดแล้วจะนำไปใช้อย่างไรอีกครั้งหนึ่งเมื่อได้รับคำตอบอย่างแท้จริงแล้วก็จะนำข้อมูลที่แท้จริงแจ้งให้มวลสมาชิกทราบเพื่อเป็นการคลายกังวลเป็นลำดับต่อไปครับผม